โอเคโห ดีเจบอกไปโอซาก้านะคะ อะละค่ะ หัวข้อนี้นะคะเดี๋ยวแคทแนะนำตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะชื่อแคทนะคะณัฐการยิ้มทองหลางค่ะอายุ27ปีแล้วนะคะอันนี้ค่ะก็เป็นช่องทางนะคะในการติดตามค่ะสามารถติดตามแคทนะคะได้ที่ Facebook นะคะแคทณัฐการค่ะเพื่อนก็ยังไม่เต็มนะคะติดตามกันได้นะคะมาเป็นเพื่อนกันนะคะและนี่ก็คือผลลัพธ์ของแคทเองค่ะเนาะต้องบอกเลยว่าจากภาพแรกไปภาพที่2นะคะใช้เวลา3เดือนค่ะลดไป9กิโลนะคะเอวเนี่ยค่ะจาก32นะคะเหลือตอนนั้นน่าจะประมาณ25-26อะค่ะเนาะแล้วแคทก็ ลงอีกรอบหนึ่งนะคะ2เดือนค่ะเป็นรูปที่3นะคะอันนี้ก็คือเหลือเอว24นะคะทุกคนโอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าถ้ากิจกรรมนี้นะคะเกิดขึ้นในตอนนั้นแคทบอกเลยว่าแคทได้ไปโอซาก้าแน่นอนค่ะ นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวแคทจะมาบอกกิจกรรมค่ะพิเศษนะคะซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะทราบแล้วนะคะหรืออาจจะยังไม่ทราบเนาะคืออะไรนะคะ นี่เลยค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นกิจกรรมค่ะหุ่นดีนะคะลุ้นเที่ยวฟรีโอซาก้าค่ะใครอยากไปบ้างคะใครอยากไปนะคะกด888เข้ามาหน่อยค่ะ โอเค นี่นะคะเป็นการแข่งขันลดน้ำหนักค่ะด้วยโปรแกรม Body Key ค่ะครั้งที่9นะคะที่ Amway จัดขึ้นเนาะต้องบอกเลยว่าชิงรางวัลนะคะและแพ็กเกจท่องเที่ยวโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะคะมูลค่ารวมกว่า19ล้านบาทค่ะทุกคนปรบมือสิคะรออะไร กิจกรรมตอนนี้นะคะเริ่มต้นขึ้นแล้วเนาะสมัครตั้งแต่วันที่2กันยาค่ะถึง31ตุลาคมนะคะปีนี้นะคะทุกคน นี่แหละค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเรานะคะจะได้ร่วมฉลองค่ะก้าวสู่ปีที่90ของ Nutrilite ด้วยนะคะโอ้โหอยู่มานานมากๆเลยนะคะและทุกๆการลดน้ำหนักของเรานะคะที่สำเร็จเนาะ ต้องบอกเลยว่าลดที่สำเร็จด้วยนะ Amway เนี่ยจะบริจาคเงินค่ะ900บาทนะคะเพื่อนำไปช่วยชีวิตเด็กทารกนะคะโรคหัวใจพิการขั้นวิกฤตเนาะให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะในโครงการ1หัวใจสู่ชีวิตใหม่นะคะต้องบอกเลยว่านอกจากจะหุ่นดีแล้วนะคะเรายังได้เป็นคนดีอีกนะคะทุกคนแล้วทีนี้ค่ะอยากรู้ไหมว่า เรานะคะจะมีโอกาสได้ร่วมตรงเนี้ยยังไง5ขั้นตอนง่ายๆค่ะเนาะในการสมัครค่ะ เริ่มต้นนะคะด้วยวิธีแรกค่ะสมัครนะคะซื้อชุดโปรโมชั่นค่ะ Body Key เนาะซึ่งก็จะมีอยู่2แบบนะคะมีชุด เริ่มต้นควบคุมน้ำหนักค่ะ Body Key นะคะหรือชุดควบคุมน้ำหนัก Body Key Signature ซื้อชุดใดก็ได้นะคะ1ชุดเนาะได้รับฟรีไปเลยค่ะ Body Key นะคะมูลค่า 1,600 บาทค่ะ 1 กล่องค่ะ และนะคะยังแถมนะคะ ตลับแบ่งวิตามินค่ะ 7 วันด้วยนะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าแค่ซื้อก็ได้ของแถมเพียบแล้วค่ะทุกคน นะคะ และอีกทางหนึ่งนะคะ คือสำหรับค่ะท่านนะคะ สมาชิกที่ เป็นลูกค้านะคะ SOP Wellness ตะกร้า Beyond 6,000 บาทอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เหมือนกันนะคะทุกคน ซึ่งตรงเนี้ยค่ะแคทจะ เห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้นะ อันนี้เดี๋ยวแคทจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะคะเนาะสมมติอันนี้ค่ะเดือนกันยาใช่ไหมคะ คนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้อะค่ะ หมายความว่าเดือนที่แล้วเดือนสิงหาค่ะ มีตะกร้า SOP ค่ะ Wellness ตะกร้า Beyond เนี่ยอยู่แล้วเนาะ1เซต แล้วเดือนนี้ค่ะ ก่อนสมัครก็ซื้ออีก1ครั้งค่ะ และซื้ออีก2ครั้งนะคะ ครบ4ครั้งค่ะ ถือว่าเราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะทุกคน สำหรับใครนะคะที่มีตะกร้าอยู่แล้วนะคะ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่คู่มือเนาะ เนี่ยค่ะ และพอเราซื้อของเสร็จแล้วค่ะ ก็ถึงขั้นตอนการรวมทีมแล้วค่ะไหนขอดูมือคนอยากไปโอซาก้าหน่อยได้ไหมคะ กด1ให้ใครดูหน่อยได้ไหมคะเผื่อใครยังไม่มีทีมนะคะ ประกาศหาทีมกันตรงนี้เลยค่ะ มีแอดมินเราแล้วนะคะ1โอเคค่ะ การเข้าร่วมทีมของเรานะคะ ง่ายมากๆค่ะ มีอยู่2รูปแบบนะคะ ก็คือรูปแบบที่1ค่ะ การแข่งขันนะคะ ลดน้ำหนักรุ่นทั่วไป ต้องบอกเลยนะคะว่าอันเนี้ยเป็นรุ่นปกติเลยที่มีมาทุกปี แต่พิเศษมากค่ะ ปีนี้คือเพิ่มมาอีก1รูปแบบเนาะ ในรูปแบบแรกค่ะ รุ่น ทั่วไปนะคะ อันนี้เราก็ไปจูงไม้จูงมือนะคะ เพื่อนที่อยากไปโอซาก้ากับเราค่ะ รวมทีมให้ได้4คนนะคะ อันเนี้ยต้องบอกเลยค่ะว่าไม่จำกัด BMI ของคนในทีมเลย และพิเศษนะคะ อีก1รุ่นค่ะ เป็นรุ่นพิเศษ อันเนี้ย มีดอกจันนิดนึงค่ะว่าทุกคนในทีมเนี่ยจะต้องมี BMI นะคะ ที่มากกว่า 28 อันนี้นะคะ 4 คนรวมกันค่ะ ก็สามารถ สมัครได้เลยนะคะ แต่จะบอกเลยนะคะว่าพิเศษไปกว่านั้นนะคะ แค่สมัครค่ะ ก็ได้รางวัลแล้วทุกคน โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แคทเองเนี่ยอยากสมัครเลยนะเนี่ย เนาะ สำหรับแค่เรานะคะ รวมทีมเนาะ รางวัลจากการสมัครอะค่ะ เราก็จะได้เลยค่ะ เซตอุปกรณ์เนี่ยนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ออกกำลังกายค่ะ มียางยืดนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีลูกบอลด้วยมูลค่า340 บาทกับ 650 บาทนะคะทุกคน แล้วก็จะบอกเลยนะคะว่าเราไม่ได้ให้อุปกรณ์ไปเฉยๆนะคะ เรามีวิดีโอให้ด้วยนะคะ โดยคุณเมจิกค่ะ มีวิดีโอให้นะคะว่าเราจะใช้อุปกรณ์แบบเนี้ย ออกกำลังกายยังไงได้บ้างนะคะ เพื่อ เพิ่มนะคะ การ active ของเรานะคะทุกคน แล้วเราก็และสิ่งที่2นะคะที่เราจะได้ก็คือได้Plant to Table ค่ะ by Nutrilite นะคะ อันนี้เป็นชาขาวค่ะ1กล่องนะคะ และชาอูหลง1กล่อง โอ้โห ของแถมเพียบเลยนะคะ อันนี้แค่เพิ่งสมัครเองนะคะทุกคน <laughs> หลังจากที่เรารวมทีมแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ สมัครค่ะ การสมัครของเราเนี่ยนะคะ แบ่งเป็น2ช่องทางค่ะ คือ1สมัครผ่านช็อปค่ะ ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะคะ คุณสะดวกช็อปไหนนะคะ สามารถสมัครที่นั่นได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปสมัครที่เดียวกันนะคะ ทีมเรามี4คนใช่ไหมคะ สามารถสมัครช็อปสาขาไหนก็ได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ สมัครผ่านแอปไซต์ Amway นะคะ อันนี้ก็คือ www ตามนี้เลยค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดของเรานะคะ ผ่านวิดีโอค่ะ คือเราจะต้องอัดวิดีโอนะคะ วัดองค์ประกอบร่างกายแบบ 360 องศาเลยเนาะ แล้วก็ ส่งเข้าไปในเว็บไซต์ของ Amway นะคะ แล้วก็สำคัญนิดนึงนะคะทุกคน ใครอยากจะบอกว่าถ้าเราอะค่ะไปสมัครที่สาขาใช่ไหมคะ เรามี4คนเนาะ เราจะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นนะคะ ภายใน7วัน สมมติคนที่1สมัครแล้ว คนสุดท้ายอะค่ะ ก็ต้องสมัครภายใน7วัน ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะ ต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะ ดอกจันไว้นิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของเครื่องชั่งค่ะ ซึ่งเครื่องชั่งตามท้องตลาดทั่วไปของเราก็จะมีอยู่2แบบค่ะ ก็คือแบบที่แสดงตัวเลขนะคะ บนเครื่องชั่งเลย กับแบบที่แสดงตัวเลขบนแอปพลิเคชันบนมือถือ ซึ่งอันเนี้ยค่ะ มันก็จะมี การเก็บรายละเอียดที่ต่างกันนะคะ อันนี้ก็สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่คู่มือเนาะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถ ถ่ายภาพนะคะไว้ที่นี่เก็บไว้ก่อนนะคะ ทุกคนถ่ายภาพก่อน before ของเราค่ะ แล้วก็ after นะคะ ถ่ายด้านหน้าด้านตรงค่ะ ข้างซ้ายนะคะ ข้างขวา แต่อย่าเพิ่งส่งไปไหนนะคะ อย่าเพิ่งส่งไปให้ Amway ให้เราเก็บเอาไว้ก่อน แล้วถ้าเกิดว่าเรานะคะ อยู่ในอันดับต้นๆเนี่ย เดี๋ยว Amway อะค่ะ เขาจะติดต่อเรามาเองเนาะ แต่ให้เราอะค่ะ ถ่ายเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ โอเค สุดท้ายนะคะของการสมัครนะคะ นั่นก็คือการลงทะเบียนค่ะ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนะคะ Body Key ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าใครไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนี้นะคะ คุณจะไม่ได้มีสิทธิ์เข้าร่วม challenge นี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Body Key ด้วยเนาะ เป็นยังไงคะ 5 ขั้นตอนอะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวแคทสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะ ก็คือ 1 ค่ะ ซื้อชุดสินค้านะคะ 2 รวมทีม 3 ค่ะ สมัครผ่านช็อปนะคะ หรือเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ แล้วก็ 4 ค่ะ ถ่ายภาพเก็บไว้ และ 5 ก็คือลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของ Body Key นะคะ หลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วอะค่ะเราก็พร้อมที่จะเริ่มต้นการแข่งขันได้แล้วนะคะเรามาดูกิจกรรม 60 วันกันดีกว่าค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ กิจกรรมแรกนะคะก็คือการสะสม point ค่ะจากแอปพลิเคชัน Body Key นะคะภารกิจที่ 1 ค่ะทุกคนเดินสะสม 59,000 ต่อ 5 วันถ้าทำได้นะคะรับไปเลยค่ะ 10 point นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าตรงเนี้ย เมื่อปีก่อนๆนะคะ เขาตั้งไว้ 19,000 ต่อวัน แต่ตอนนี้ค่ะปีนี้คือพิเศษคือเขาให้ 5 วันเลย 59,000 เพื่อให้เรานะคะสามารถ manage ได้คือบางวันเราอาจจะเดินเยอะหรืออาจจะเดินน้อยอะค่ะเราสามารถmanage ได้เลยนะคะแต่ขอแค่ว่า 5 วันเนี้ยให้ได้ 59,000 นะคะถ้าทำได้ก็รับไปเลยค่ะ 10 point นะคะสวยๆภารกิจที่ 2 ค่ะก็คือการกรอกเมนูอาหารนะคะ 4 มื้อต่อวันค่ะถ้ากรอกครบนะคะรับไปเลยค่ะ1 point นะคะอันนี้กรอกเมนูมื้ออาหารเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะได้ดูนะคะว่าปริมาณอาหารของเราเนี่ยค่ะโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเพียงพอไหมต่อวันต่อมื้อเนาะค่ะแล้วก็ภารกิจที่ 3 ค่ะอันนี้ก็คือรับชมวิดีโอนะคะ1คลิปต่อวัน ถ้าทำได้รับไปเลยค่ะ1 point นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะพิเศษมากๆนะคะเราจะได้พบกับผศ.ดร.นะคะสถาพรค่ะงามอุโคตนะคะ ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยนะคะลดน้ำหนักแบบสุขภาพดีและยั่งยืนนะคะกับ60วัน60วิดีโอเอาละค่ะโอ้โหแคทอยากดูมากเลยนะคะอันนี้โอเค แล้วก็อันนี้นะคะเป็นกิจกรรมพิเศษค่ะเนาะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับใครที่เป็นสายแบบว่าสาย battle ค่ะคือฉันชอบการท้าทายมากๆนะคะอันนี้สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เหมือนกันนะคะก็คือเราสามารถสมัครอันนี้นะคะผ่านลงไปในแอป ของ Amway ได้เลยนะคะเนาะแล้วAmway เนี่ยนะคะ เขาจะสุ่มทีมมาให้เราค่ะ1ทีมเพื่ออะไร เพื่อแข่งขันก้าวเดินค่ะทุกคน2ทีมค่ะมา battle กันเนาะแล้วทีมไหนที่ชนะนะคะสะสม5วันเนาะทีมไหนเดินได้มากกว่าค่ะ ก็ชนะไปเลยนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษนะคะและที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือนอกจากที่เราจะทำภารกิจหลักกันแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยเลยค่ะเรานะคะแค่สะสมนะคะการเดินค่ะระหว่างช่วง สัปดาห์สุดท้ายนะคะของเดือนตุลาคมค่ะอย่างน้อยค่ะ 59,000 แล้วก็สะสมก้าวเดินของทุกๆคนนะคะรวมกันเนี่ยมากกว่า90 ล้าน9ทับรับทันทีเลยค่ะ10 point นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะเราเดินกันเยอะๆนะคะทุกคนเพื่อให้ร่างกายของเรานะคะได้ขยับขยายกันบ้างนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าเอ๊ะแล้วเราจะสะสม point ไปทำไมตั้งเยอะตั้งแยะก็นี่เลยค่ะทุกคนสะสมเพื่อมาแลกรางวัลไงคะอันนี้คือรางวัลการสะสม point ของเรานะคะ รางวัลแรกนะคะ ถ้าทีมเราค่ะมี point รวมกันนะคะ อย่างน้อย 250 point รับไปเลยค่ะกิสเตอร์ยาสีฟันนะคะ มูลค่า 259 บาท แต่เอ๊ะบางคนอาจจะสงสัยว่าได้1รางวัลเหรอคะ1ทีมเนี่ย4คนเนี่ยได้ยาสีฟัน1หลอดเหรอ แล้วฉันจะแบ่งกันแปรงยังไงไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ คือทุกคนนะคะในทีมนะได้รับคนละ1หลอดเลยค่ะ โอ้โห อันนี้นะแอมเวย์ใจปั้มมากๆนะคะ เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสะสมทีมค่ะ500 point นะคะ ก็รับไปเลยค่ะวิตามิน B+ นะคะ อันนี้มูลค่า 527 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดทีมของเรานะโอ้โหสะสมแบบ 750 point ขึ้นไปเลยนะคะ รับไปเลยค่ะเลซิติน E นะคะ คนละ 1 กระปุกค่ะ มูลค่ากระปุกละ 659 บาท โอ้โห แจกเยอะมากจริงๆค่ะเนาะโห ค่ะทีนี้นะคะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับสุดท้ายเนี้ยกิจกรรม 60 วันนะคะ ก็คือการชั่งจบค่ะทุกคน สำหรับใครนะคะที่นี่เลยค่ะ การชั่งจบเนาะสำหรับใครที่สมัครผ่าน Amway Shop นะคะ ก็ไปชั่งจบที่ Amway Shop ทุกสาขาได้เลยค่ะ แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่สมัครผ่านเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถถ่ายวิดีโอค่ะตอนจบแล้วก็วัดร่างกายนะคะ ส่งกลับมาที่เว็บไซต์ของ Amway ได้เลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่านอกจากที่เราจะชั่งจบแล้วเนี่ย เรายังได้รางวัลอีกนะคะทุกคน โอ้โห ต้องบอกว่าได้รางวัลตั้งแต่เริ่มสมัครอะทุกคนคิดดูรวมทีมก็ได้รางวัลแล้วอะนะคะทุกคน อันนี้ค่ะก็จะเป็นรางวัลนะคะ รางวัลทีมค่ะ อันนี้คือรางวัลชั่งจบนะคะสำหรับรางวัลทีมค่ะ ก็ ผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะชั่งจบครบทีมก็รับไปเลยค่ะบอดี้คีแบบซองรสชาติใดก็ได้นะคะ มูลค่า 126 บาทค่ะ และขอขีดเส้นใต้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นรางวัลสำหรับรายบุคคลนะคะ รายบุคคลค่ะ เราจะแบ่งเป็น2รุ่นใช่ไหมคะ รุ่นทั่วไปเนี่ยคือลดน้ำหนักค่ะ อย่างน้อย 4 กิโลนะคะ และต้องมีค่า BMI ไม่ต่ำกว่า 18.5 ถ้าคุณทำได้นะคะ ก็รับไปเลยค่ะ นิวทริไลท์นะคะ All Pan ค่ะ กระปุกขนาด 450 กรัมนะคะ 1 กระปุกเนาะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งค่ะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ รุ่นพิเศษเนี่ย น้ำหนักต้องลดอย่างน้อยนะคะ 8 กิโลเนาะ อันนี้จะต้องดอกจันนิดนึงว่าจะต้องมี BMI นะคะ ไม่ต่ำกว่า 18.5 นะคะทุกคน เราก็จะได้ All Pan นะคะ ขนาด 900 กรัมค่ะ อันนี้มูลค่า 2,300 บาทเลยนะคะ เราก็ต้องบอกเลยนะคะว่าอันนี้ก็คือในทีมเราได้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะที่แฮทบอกว่าจำตอนเมื่อกี้ได้ไหมที่แฮทพูดว่าแอมเวย์ร่วมบริจาคนะคะ900 บาท อันเนี้ยต้องบอกเลยนะคะว่าแอมเวย์เขา พิเศษมากในการชั่งจบเนี้ยถ้าสมมติว่ามีคนสมัครอะค่ะ 10,000 คน แล้ว 10,000 คนนั้นค่ะสามารถทำภารกิจสำเร็จคือลด4กิโลลด8กิโลอย่างเงี้ยนะคะคือครบ 10,000 คนรู้ไหมคะแอมเวย์จ่ายยังไงแอมเวย์บริจาคแบบ900คูณ 10,000 เลยนะคะทุกคนเป็นมูลค่าสมมุตินะคะเป็นมูลค่า9ล้านบาทอะให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะคะ ในโครงการ1หัวใจสู่ชีวิตใหม่ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเนี่ยนอกจากเรานะคะจะได้สุขภาพที่ดีแล้วเรายังเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ได้ช่วยเหลือ เด็กๆด้วยนะคะทุกคน พีคมากตรงนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะในเรื่องของการพิจารณาทีมค่ะการเข้ารอบ15ทีมนะคะปีก่อนๆเนี่ย10ทีมค่ะแต่ว่าปีนี้ค่ะพิเศษนะคะเพิ่มมาให้อีก5รางวัลเลยเนาะอันเนี้ยค่ะก็ เป็นเกณฑ์นะคะที่คัดเลือกทั้งหมดนะคะแต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือการลดน้ำหนักสูงสุดนะคะจะต้องมาจากสุขภาพที่ดีด้วยนะคะการลดน้ำหนักเนี่ยนะคะทุกคนนะคะที่สามารถเข้ามาร่วมนะคะสามารถ รายละเอียดตรงนี้ค่ะมันค่อนข้างเยอะเนาะเราสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในคู่มือเลยนะคะเนาะ สำหรับนะคะทีมที่ได้รับคัดเลือกเข้ามาแล้ว15ทีมค่ะเขาจะแบ่งรางวัลนะคะตามนี้เลยเป็นรางวัลชมเชยนะคะ8ทีมรับไปเลยค่ะรางวัลนะคะเป็นเงินสดมูลค่า 20,000 บาทต่อทีมค่ะโอ้โหกด 88888 หน่อยได้ไหมคะโอ้โหลิ้นรัวเลยนะคะ แล้วก็รางวัลชนะเลิศค่ะ7ทีมนะคะเราจะได้แพ็กเกจท่องเที่ยวโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นชมดอกซากุระนะคะเช็คอินแลนด์มาร์คมากมายค่ะมูลค่ารวมกว่า 320,000 บาทต่อทีมค่ะทุกคนมากไปกว่านั้นนะคะยังได้รางวัลเป็นเงินสดอีกมูลค่า 20,000 บาทต่อทีมโอ้โห เอาละค่ะตอนนี้นะคะใครรู้สึกอยากจะลง challenge นี้บ้างนะคะกด222หน่อยได้ไหมคะโอ้โหแคทเนี่ยอยากลงมากนะคะโอเคเรามาลงกันไหมคะ หาทีมนะคะหาทีมโอเคค่ะ สำหรับ เซตของเรานะคะก็จะมีอยู่2เซตเนาะ ที่เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้อะค่ะก็จะเป็น ชุดซื้อนะคะชุดเริ่มต้นค่ะควบคุมน้ำหนัก Body Key 1ชุดเนาะอันนี้ก็จะได้อะไรบ้างได้ Body Key ค่ะได้โปรตีนแล้วก็ได้ Double X ค่ะน้ำมันปลาโปรไบโอติกนะคะหรือโปรไบโอติก W ค่ะ แล้วก็ In Body Band 3 นะคะ แล้วก็ได้กระเป๋านะคะ ได้แก้วเชค โอ้โห แล้วพิเศษกว่านั้นนะคะ เราอย่างที่บอกเนาะได้ Body Key ด้วยค่ะ 1 กล่องนะคะ มูลค่า 1,600 บาทนะคะ แอมมีใจป้ามากจริงๆอ่ะ แล้วก็ได้ตลับแบ่งวิตามินด้วยนะคะ นะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ เป็น ชุดควบคุมน้ำหนักแบบ signature นะคะ อันนี้จะได้ Body Key ค่ะ ได้โปรตีนนะคะ แล้วก็ได้Double X ค่ะ แล้วก็ได้น้ำมันปลาโปรไบโอติกนะคะ หรือโปรไบโอติก W ค่ะ ได้ Green Tea Plus นะคะ ได้ XS Ignite ด้วยนะคะเนาะ อันนี้ก็ได้แก้วได้กระเป๋าเหมือนกันนะคะ แล้วก็พิเศษกว่านั้นนะคะ ใครรอโปรนี้อยู่บ้าง สำหรับ 2 ชุดนี้นะคะ สามารถรูดบัตรเครดิตนะคะ แล้วก็ผ่อนได้นานถึง 6 เดือนเลยนะคะทุกคน โอเค 0% ด้วย ที่สำคัญ <laughs> อันนี้นะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าใครต้องการนะ รีบจัดได้เลยนะคะตอนนี้ และอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่า ขอสายที่ชอบสะสมหน่อยได้ไหมคะ ใครชอบสะสมแก้วบ้างคะ กด888ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ เรามีให้เลือกนะคะ 11 แบบเลยนะคะ ใครยังไม่มีแก้วรุ่นไหนบ้างคะ สามารถสะสมได้เลยนะคะทุกคน และแก้วรุ่นใหม่ของเรานะคะ เป็นแก้วรุ่นเรเดียนค่ะ มีสีทอง สีเงินนะคะ สีชมพู โอ้โห เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าสายสะสมนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ โห จบกันไปแล้วนะคะทุกคน ต้องบอกเลยนะคะว่า โอ้โห เห็นของรางวัลขนาดนี้แล้วนะคะ ลด 4 กิโล ลด 8 กิโล จริงๆ ทุกคน ถ้าเราตั้งใจนะ ทำได้แน่นอน นอกจากสุขภาพจะดีแล้วนะคะ เรายังได้ไปเที่ยวฟรีอีกด้วย โอ้โห ถ้าเกิดใครอยากไปนะคะ ตั้งใจนะคะ และมีคำถามตรงไหน สงสัยตรงไหนนะคะ ถามโค้ชประจำตัวของท่านได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ข้อมูลครบถ้วนนะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ